ครับ <coughs> โทษที มาดูเครื่องนี้กันนะครับ จอดไว้นานนะครับ หลายปีไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ทำการเป่าทำความสะอาดตัวนี้ก็แตกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กรองเปียกนะครับ กึ่งเปียก กึ่งแห้งนะครับ อันนี้ก็ชโลมน้ำมันเมื่อกี้น้ำมัน เครื่องเยิ้มเปียกแฉะเอาแค่หมาดๆพอตัวนี้ เพราะว่ามันมี น้ำมันอยู่ตรงนี้ละ หัวเทียนทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็เป่าถังด้านในสะอาดเอี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็เกลอะมาก แต่เราทำความสะอาดข้างในหมดแล้ว ขัดเป่าให้ดีนะครับ มันเป็นปูน ทำงานผสมปูนมาแล้วมันแข็งนะครับทำความสะอาดยากนะครับ ข้างในนี่เราใช้ลม แรงๆนะครับปืนลมเป่านะครับ ขนาด แบบแรงๆเลยครับ เป่าข้างในครับเนี่ย พวกนี้มันจะมีเศษขี้ดินขี้ฝุ่น มาลงแมลงฝุ่นต่างๆ เป่าออกหมดครับเนี่ย เทียนก็เช็คให้ใสสะอาดไฟมาดีน้ำมันเครื่องมีสวิตช์ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับ ว่ามัน ติดหรือเปล่านะครับ ภาชนะที่เราอันนี้ก็ต้องสะอาดด้วยนะครับ อันนี้เน้นสะอาดภายในนะครับ ภายนอก ค่อยทำทีหลัง หรือใครสะดวกก็ทำเลยพอดีผม รีบนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันก็เป็นพวกตระกูล เบนซินแก๊สโซลีนได้หมดเลยโอ้ ลองดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งเติมเยอะนะครับ ถ้าเติมเยอะน้ำมันรั่วถังแตก สายอะไรนะครับ มันก็เปลืองน้ำมันทิ้งครับ ลองดูนิดๆก่อนถ้ามันได้ก็ค่อยเท เต็มที่นะครับเผื่อใส่เต็มแล้วมัน สายแตกสายรั่วถังผุ น้ำมันไหลทิ้งหมดนะครับ ปลั๊กหัวเทียนเราก็เป่าทำความสะอาดเอาสเล็กฉีดนะครับ เมื่อกี้ หัวเทียนตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้มานะครับเนี่ยผมก็ใส่ให้นะครับ ให้มันกระชับแน่นนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ เครื่องนี้ก็เศษขี้ดินขี้ฝุ่นเกลอะมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดถ้วยน้ำมัน ถ้วยคาบูนะครับ มาดูก๊อกดูอะไรน้ำมันไหลดีไหมเมื่อกี้ติดละ เอาน้ำมันหยอดดูตรงกล่องนะครับติด โอ้ให้ดูสภาพคาบูเรเตอร์นะครับ สุดๆนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งแบบเจอแบบ อะไรแบบขนาดนี้นะครับเนี่ยไม่เคยเจอนะครับ นมหนูไม่รู้มีหรือเปล่าก็มีอยู่ อย่างนี้ยังไงก็ไม่ติดแน่นอนครับเนี่ยโอ้โห แข็งด้วย หนักๆตัวนี้หนัก น้ำมันบูดนะครับค้างถ้วยนะครับแปรงธรรมดาไม่อยู่ต้องเป็นแปรงนวดนะครับเนี่ย แปรงนวดก็ยังจะไม่ออกนะครับเนี่ย นี่นะครับต้องใช้ด้ามไขควงที่เป็นเหล็กนะขูดควักออกมาแบบแรงๆถึงจะออกครับเนี่ยล้างเป่าล้างเป่า เป็นสิบสิบรอบนะครับเนี่ย10-20 รอบถึงจะหมดนะครับเนี่ย โอ้โหหนาเตอะเลย ต้องใช้เหล็กนะครับขูดควักนะครับเนี่ยเยอะมากเลย จะขูดอีกนะครับ ขูดหลายๆรอบนะครับ ก็เริ่มเอี่ยมขึ้นมา เข็มลูกลอยก็ติดใต้นะครับลูกลอยก็โหสภาพนะครับเดี๋ยวบริ้วใหม่ พวกก๊อกพวกถ้วยอะไรนะครับก็ต้องเช็คให้ดีนะครับเนี่ยน้ำมันบูดแล้วก็ดำด้วยนะครับเนี่ย ก็ ขูดเหมือนเดิมนะครับล้างเป่าให้ดีนะครับให้เอี่ยมไปเลย เช็คโอริงตัวนี้ด้วยนะครับ การประกอบก็ใส่จาระบีไปนิดนึงนะครับเผื่อถอดง่าย ไม่ต้องไปบิดแน่นนะครับมันเป็นมิเนียมเกลียวละเอียดมันอ่อนนะครับ แค่หมุนไปตึงหนีบมือก็มันก็อยู่นะครับเวลาถอดเข้าถอดออก สวิตช์เข้าหลังก็ง่ายนะครับไม่แตกไม่หักไม่รั่วไม่ซึมไม่เสียหายนะครับ ทำความสะอาดเป่าให้เอี่ยมนะครับนี่ยังไม่เอี่ยมนะครับเดี๋ยวจะล้างไปล้างมาล้างมาล้างไปเป่าไปเป่ามาให้สะอาดเอี่ยมนะครับเดี๋ยวยังรออีก ยังรอล้างอีกนะครับ โอ้โหรูเล็กๆพวกนี้รูสำคัญเนี่ย รูเล็กๆเนี่ยครับตัวสำคัญนะครับ น้ำมันจากถังเยอะๆครับที่ไหลลงมาจากสายค่อยๆเล็กๆเล็กลง ผ่านรูพวกนี้แล้วครับเนี่ยมันเป็นยางเหนียวอุดตันนะครับ ทำให้เครื่องยนต์ไม่สตาร์ทติดได้นะครับน้ำมันก็ไม่ไหลตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะดูดน้ำมันจากก้นถ้วยลงไปนะครับขึ้นไปนะครับไปฉีด เข้าไปตัวเครื่องนะครับ สายหลุด สายน้ำมันหลุดหาที่เสียบใต้ถังยากแท้ ดูซิมันอยู่ตรงไหน นี่มันเจอแล้ว อยู่นี่ ข้างในลึกๆรถเก่าใช้งานมาหลายปีน้ำมันก็จะหมดอายุก็จะมีคราบเหนียว ขี้เกลือต่างๆจะลองใส่น้ำมันใหม่นะครับ นี่คราบเหนียวเต็มเลย หาวิธีทำความสะอาดแล้วก็ใส่ใหม่ โอ้โหกว่าจะติดได้นะครับ ยางเหนียวยางอะไรสุดๆคันนี้ไอ้เครื่องนี้ สวิตช์ก็ปิดใช้งานไม่ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวประกอบกองประกอบอะไรเข้าไปนะครับเนี่ย สุดๆคันเครื่องนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก่อนนะครับ